กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาไปดู add-on Hydra Boss กันนะครับผม จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยผม พอเราเริ่มต้นมาเขาจะมีสมุดคู่มือมาให้เราเล่มหนึ่งอะนี่หน้าตาสมุดคู่มือ เป็นวิธีการหามณีต่างๆอะ เป็นคริสตัลใน add-on ตัวนี้ นี่ครับเรามาเริ่มจากเม็ดแรกเลย เม็ดแรกก็สี ขาว จะหาได้จาก ตัวโครงกระดูก Wither ฮะ นี่เดี๋ยวผมขอไอ้นี่ก่อนนะ ขอ buff นิดนึง จะได้ไม่นานเกินไปคลิปฮะนี่ฮะ ได้มาจากตัวนี้นะ นี่ออกมาก็ไม่ได้ยากนะเห็นไหม อันนี้คือสีแรกแล้วก็ต่อมา อุ้ยกดผิด ตกใจหมด นี่ฮะเห็นไหมง่ายกว่าที่คิดนะ พอเราได้มาแล้ว อันต่อมาจะได้จาก Blaze นะเห็นไหม สีแดงจะได้จาก Blaze นี่ แปะ นี่ฮะ ถ้าตีไปเรื่อยๆจนกว่าจะออก บางทีมันก็ออกยากนะนี่ แต่มันก็ไม่ได้ยากเกินเอื้อมฮะ ได้มาแล้วอันหนึ่ง แล้วก็ต่อมา แป๊บหนึ่งนะ ต่อมาจะเป็นสีฟ้า สีฟ้าจะได้จากการเดียนนะ นี่ เอ้ยโอ้ยพื้นทะลุเลย นี่ฮะ ออกง่ายอยู่นะ ตีไม่กี่ตัวก็ออกแล้ว นี่ครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นสีน้ำเงิน สีน้ำเงินจะได้จากไข่ Warden ฮะ นี่ โอ้ ตัวเดียวได้เลย โอกาส drop มันเยอะไหมอะ อ๋อ ง่ายกว่าที่คิดนะ หรือเพราะมันถึกด้วยก็ไม่รู้อ่ะ มันเลย rate drop มันก็เลยเยอะ แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นสีม่วง สีม่วงจะได้จาก Enderman อะ นี่ ตีไปเรื่อยๆ อุ้ย อุ้ย โอ้โห ยากอะ เจอเลย ประมาณนี้ครับสำหรับตัว มณี พอเรารวบรวม Infinity Stone มาครบแล้วไม่ใช่นะ <laughs> พอเรารวบรวมเพชรมาครบทั้ง5สีแล้ว ก็ให้เรามา craft เสาฮะ โดยการใช้หิน deepslate ที่เป็นหินหยาบอะฮะ นี่ แล้วก็มาวางเรียงกันแบบนี้เลย เดี๋ยวนะมันวางช่องอื่นได้ไหมอ๋อได้ฮะ ขอแค่ให้เรียงตรงอย่างนี้ฮะ นี่ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเปิดบอสกันเลยดีกว่า ให้เราวางเสาไปอย่างนี้ เดี๋ยวผมขอใส่ของก่อนนะ นี่ครับ วิธีการเปิดใช้งานบอส ไม่ยากอะ ให้เรา เตรียมมณีไว้แล้วก็เอาใส่ไว้ในรูปปั้นที่เราคราฟเสาที่เราคราฟเมื่อกี้เนี่ย นี่ โอ้ เราต้องถอยออกห่างบล็อกเหรอ อ๋อต้องกดซ้ำอีกรอบนะฮะต้องกดที่เสาซ้ำอีกรอบหนึ่ง โอ้ มันสร้างมาเป็นสิ่งก่อสร้างอย่างนี้เลยนะ เท่จัด โอ้อย่างเท่ มาแล้วบอส อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บนะ นี่ขนาดของเต็มนะ ยังโดนแรงเลยอ่ะ โอ้โห ถ้าเล่นกับเพื่อนน่าจะสนุกนะเพราะว่า ดูแล้วลุยคนเดียวน่าจะเหนื่อยอ่ะ แต่ถ้ามากับเพื่อนอ่ะคิดว่าน่าจะพอถูไถไปได้อยู่ฮะแต่ถ้ามาคนเดียวก็ต้องของเต็มระดับหนึ่งเลย ดูดิ บอสตายแล้วอุ้ย บอสตายแล้วมีโครงกระดูกออกมาเต็มเลย เดี๋ยวผมขอฆ่าโครงกระดูกแป๊บหนึ่งนะ โครงกระดูกมาเพียบ พอเราฆ่าโครงกระดูกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูของ กันดีกว่า เกียร์แป๊บ นี่คือของที่ drop จากบอสนะฮะ อ๋อได้ไข่มาด้วยนะฮะ อันนี้คือของที่เอาไว้ craft พวกชุดนะ แล้วก็ได้หัวบอสมาแล้วก็ได้ไข่ ไข่คืออะไรอ่ะ อ๋อต้องให้เนื้อ เดี๋ยวผมขอเปิด game mode สักครู่นะ เนื้อ นี่เนื้อหมู อ๋อ tame ได้ด้วยนะ นี่เราสามารถ tame ได้ โอ้เจ๋งอะ ดูดิ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยอะ อ๋อแล้วเราก็ต้อง craft เสาใหม่ด้วยนะ พอเรา craft เสาใหม่มาเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูบอสตัวต่อไปกันนะอันนี้เป็นบอสไฟ อ๋อไฟ Hydra นะเป็น Hydra ที่เป็นไฟ พอเราวางไปเสร็จปุ๊บก็อย่าลืมกดเสาซ้ำอีกครั้งหนึ่ง อู้ เท่อะ ตอนบอสเกิดก็คือแบบมันสร้างแบบ ไอ้นี่ขึ้นมาใหม่เลยเป็นอาคารเป็นไอเนี่ย arena ลุยบอส เจ๋งอยู่นะ สวยอยู่ โอ้ เอ้ยพ่นไฟเหมือนกันเลยคือว่าจะมีท่าใหม่ อ๋อตัวนี้ เราน่าจะโดนเผานะแต่อันนี้ผมกินแอปเปิลไป ก็เลยเหมือนจะไม่มีผล แล้วก็ตัวที่เป็นสัตว์เลี้ยงก็เหมือนจะช่วยเราตีด้วยนะฮะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะเมาส์หายเดี๋ยวขอ เรารักษาได้ไหมอ่ะอ๋อเราก็ให้อาหารเป็น เราให้อาหารเพื่อรักษาได้นะฮะ เหมือน damage ก็จะไม่ค่อยได้แรงขนาดนั้น ใช่ฮะเอาไว้ตีมอนทั่วไปผมคิดว่าน่าจะ work อยู่ แต่ถ้าเอามาตีบอสเหมือนจะไม่ได้ work ขนาดนั้น นี่ตายแล้ว เดี๋ยวเราไปดูสิ่งที่ได้กันดีกว่าผลประกอบการ อันนี้ได้เป็นของครับเหมือนกันนะ แล้วก็อันนี้เหมือนจะได้เป็นอะไรอ่ะ มันคือบล็อกหินหรือสักอย่างหนึ่ง แล้วก็อ๋อได้ไข่มาเหมือนกัน นี่แล้วก็ให้เนื้อเป็นการ tame สั่งให้นั่งได้นะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นเม็ดสีฟ้านะฮะเป็น water ก็น่าจะเป็น Hydra น้ำอ่ะ แล้วก็ผมเปิดไอ้นี่ด้วยนะผมเปิด add-on คู่กับ add-on ที่เป็นโชว์เลือดด้วยนะครับผมก่อนหน้านี้ผมลืมเปิดก็ขอประทานอภัยไว้ด้วยนะฮะ นี่ตามนี้เลยเลือดที่เห็น ก็คือนี่ฮะเราสามารถเพิ่มเลือดได้ด้วยการให้เนื้อปกติเนี่ย แล้วก็เลือดก็โอ้โหเยอะใช้ได้นะ เลือด300อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเลือดบอสกันดีกว่า ผมไม่แน่ใจว่าเลือดบอสทุกตัวเท่ากันหรือเปล่านะเดี๋ยวลองดูถ้าตัวอื่น3ตัวหลังจากนี้เลือดเท่ากันก็ น่าจะเท่ากันทุกตัวฮะ ก่อนหน้านี้ลืมเปิด ประทานอภัยด้วยฮะ โอ้ เท่อะแบบบอสแต่ละตัวก็คือแบบ อุ้ยเลือด500เนี่ย นี่ เลือด500อย่างเยอะ นี่ฮะ ยิงก็โอ้ยโอ้ยโอ้ย แรงอ่ะ โอ้เสียดายนะไม่เห็น ว่าผมโดนตีไปเท่าไหร่ นี่ ตัวนี้จะเป็นแบบพ่นน้ำ พ่นน้ำแล้วก็ยิงแสงเลเซอร์ได้มีลูกน้องไหมอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอันอ๋อ summon ไอ้นี่มาด้วยไอ้ผีทะเล โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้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  นี่ขนาดแบบใส่ของเต็มอ่ะยังรู้สึกว่าโดนก็แรงอยู่นะ นี่ฮะส่วนตัวสัตว์เลี้ยงของเราก็ช่วยเราตีอยู่นะ แต่ก็บางทีก็จะมึนๆหน่อย โอ้แต่ damage เบาเบา ดูดิ damage 1เองอ่ะเบาเบา เนี่ย damage เบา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 จริงๆ damage 1โอ้ damage เบากว่าที่คิดนะ เดี๋ยวเราลองเอาหมัดต่อยแล้วให้ เนี่ย damage แค่1เองอะ เบากว่าที่คิดบอสตัวต่อไปจะเป็นมณีสีฟ้าฮะ Warden ผมลืมพูดถึงของที่ drop ไปก่อนหน้านี้ฮะเพราะว่าของก่อนหน้านี้ผมโดนเผานะตัวเมื่อกี้นี้มันมีไฟใช่ไหมฮะ ก็คือพอบอสตายเสร็จปุ๊บของมันลงไฟก็เลยหายไปหมดเลยฮะ นี่ของที่ได้จากบอสตัวเมื่อกี้นี้ก็เหมือนเดิมฮะ ทุกตัวจะ drop ไปนี่หมดเลยนะนี่ สัตว์เลี้ยง ประมาณนี้ครับแล้วก็ drop หัวแล้วก็เกล็ด เดี๋ยวเราไปดูตัวนี้กัน สีน้ำเงิน Warden อู้ เท่อะ เนี่ยไฟอะ ระวังกันด้วยนะฮะเพราะว่าไฟอันนี้มันไอ้นี่มันทำลายของด้วย ระวังของจะหาย อย่าบอกนะเวลาเรียกลูกน้องเรียกเป็น Warden มาโหดเกิน ถ้าอย่างนั้นอะ อุ้ยเกือบตาย ดูดีแรงนะทำเป็นเล่นไป โอ้โห เน้นเหยียบพื้น อุ้ย ไม่ยอมเข้าสู่เฟสต่อไปแฮะ อุ้ยหน้ามืดหน้ามืด เรียกลูกน้องละ ลูกน้องไม่ออก หรือว่าเราต้องไปกดตีตรงจุดดำๆอ่ะ ก็จะเป็นการแบบไม่ให้ลูกน้องเกิดอะไรอย่างเงี้ย เราไปดูของกัน นี่ของก็คล้ายๆกันนะนี่ดอกหัว แล้วก็ตัวสัตว์เลี้ยงแล้วก็ตัวบล็อก ตัวสุดท้ายสีม่วงจริงๆก็ไม่สุดท้ายนะมันมีบอสใหญ่อีกตัวหนึ่งนะฮะ อันนี้ตัวที่5สีม่วง โอ้ ดูเด็มันเปลี่ยนรอบๆหมดเลย เจ๋งจัด ดับไฟก่อน อู้ตัวนี้ใหญ่อ่ะอุ้ยเจ็บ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  นี่ เจ็บโอ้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 เจ็บ เดี๋ยวนะที่สัตว์เลี้ยงผมเลือดลดนี่ ผมกดตีไปโดนปะเนี่ย <laughs> ก็เลยเลือดลด อุ้ยอุ้ยอุ้ยแล้วมันเดินพุ่งมาเป็นไฟ โอ้ ดีไซน์แต่ละตัวอุ้ยอุ้ยหนวดปลาหมึก อ๋อตัวนี้เรียกหนวดปลาหมึกมาจากพื้น ถ้าเราไปโดนหนวดอ่ะอ๋อโดน damage ด้วย สรุปเลือดบอสจะเท่ากันหมดเลยนะ500เนี่ย ก็คือเหมือนเลือดจะเท่ากันหมดเลย ตัวนี้ก็500 นี่ ได้อะไรสิ นี่ฮะ ได้หัว ได้บล็อก ได้เกต เอ๊ะตัวนี้ไม่มีไข่เหรอ หรือว่ามันไม่ drop อะ เหมือนไข่จะไม่ออกอะแสดงว่ามันเป็นโอกาสนะฮะ เพราะว่าเอาจริงๆบอสทุกตัวจะมีไข่ แต่ก็มีโอกาสไม่ออกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เพราะเมื่อกี้นี้มันไม่เห็นอะ เนี่ยฮะ ก็คือมาแค่นี้เลยอะ เมื่อเราฆ่าบอสเสร็จแล้วเราจะได้หัวมาฮะ นี่5 อัน เอามาตั้งโชว์ที่บ้านได้นะ นี่ เจ๋งดี แล้วก็เราสามารถเอาหัวเนี่ย5 อันมาคราฟเป็นเสา ขั้นสุดได้นะฮะ ก็คืออันนี้คือบอสตัวสุดท้ายจริงๆแล้วฮะ ก็จะใช้เสาที่ใช้หัว Hydra ทั้ง5หัว นี่ฮะ สูตรครับตามนี้เลย นี่เสา แล้วก็ นี่คือสัตว์เลี้ยงทั้งหมดนะ อู้ดูดีนะ ดูเด็ นี่สัตว์เลี้ยงทั้ง5ตัว ก็จะประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้เสากันฮะ นี่ฮะ วิธีการใช้งานเสา นี่ แล้วก็ใช้มณี5เม็ด ใส่ไปอย่างนี้เลยฮะ โอ้ โอ้โห อย่างเท่ เดี๋ยวผมกินแอปเปิลทองรอเลย ดูแล้วอันตรายชัวร์ เลือด500เท่ากันนะ เห็นปะก็คือสรุปเลือดบอส500เท่ากันหมดนะ แอบเสียดายนะ ผมคิดว่าบอสใหญ่สุดมันจะ ถึกกว่านี้เลือดสัก 1,500 อะไรอย่างเงี้ย แต่ 1,500 ก็จะดูโกงไป โอ้ ซัมมอนลูกสมุนมา โอ้มีตัวธนูมาด้วย มาครบอ่ะ โอ้ฆ่ายากนะฆ่ายากตรงลูกน้องเยอะนี่แหละฮะ ดูดิ เรียกลูกน้องมาบานเบอร์เลย แล้วทำไมโครงกระดูกมันชูมืออย่างนั้นนะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บนะ แล้วก็เรียกลูกน้องออกมาซะเรื่อยๆด้วยนะ นี่ของบอสตกมาแล้ว อ๋อ อุ้ย Ancient DB ได้ Ancient DB ด้วยนะฮะ แล้วก็ได้สัตว์เลี้ยง เลือดเท่ากันหมดเลย สัตว์เลี้ยง 300 แล้วก็ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูการคราฟชุดกันดีกว่า เดี๋ยวกลับไปโต๊ะคราฟก่อนนะ นี่วิธีการคราฟชุด ก็ใช้ของที่ได้จากบอสเมื่อกี้เนี่ยนะฮะมาคราฟเห็นไหม พวกดาบก็คราฟได้นะ เราใช้ไม้แล้วก็เปลี่ยนบล็อกแบบเนี้ย มันก็จะกลายเป็นดาบฮะ นี่ เห็นไหม ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูแต่ละชุดกัน เริ่มจากตัวแรกเลยอะ Skeleton Hydra โอ้ชุดเก่าผมเกือบจะแตกแล้วนะ อ๋อ อันนี้มองเห็นในที่มืดนะ ชุดแรก นี่ เท่นะ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนชุดแป๊บ แล้วก็ ชุดต่อมาเป็น Hydra ไฟ มันก็ถึกนะ แต่มันก็ยังไม่เท่ากับ Netherite อะเห็นไหมเกาะมันหายไปช่องหนึ่ง อันนี้มีทนไฟ อ๋อ ก็ชุดไฟก็ทนไฟไปเลยฮะ จากที่ดู แล้วก็ อันต่อมา อันนี้เป็น Water Hydra ถ้าให้เดาก็หายใจใต้น้ำแน่เลย นั่นไง หายใจใต้น้ำได้นะฮะ โอ้ ก็ดูดีนะชุดอะ แล้วก็ Warden Warden เป็นบวกเกราะป้องกัน2ฮะ แล้วก็ต่อมา นี่ Hydra สีม่วง อันนี้มองเห็นในที่มืดเหมือนกับอันแรกเลยฮะที่เป็น skeleton แล้วก็อันสุดท้ายอันนี้เป็นไอ้นี่นะบอสใหญ่5หัวที่เราตีไปเมื่อกี้เนี่ย Mega Hydra อ๋อ ดูความสามารถดิ กระโดดสูงป้องกันทนไฟหายใจใต้น้ำ เหมือนเอาข้อดีของก่อนหน้านี้มารวมกันแต่มองเห็นในที่มืดไม่ได้นะ ถ้ามีมองเห็นในที่มืดก็คือแบบครบเลยฮะ แต่แค่นี้ก็โกงแล้วนะนี่น่าจะเป็นชุดที่โกงสุดแล้วฮะ โอ้กระโดดสูง แล้วก็ อาจจะมีคนสงสัยว่า enchant ได้ไหมก็ enchant ให้ดูเลยละกัน นี่ฮะ enchant ได้นะ นี่ enchant ได้หมดเลย อ๋อ enchant ได้เหมือนชุดปกติเลยฮะสำหรับ Add-on Hydra Boss ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปก็ได้นะครับผมยังไงไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย